โอ้ โอ้ ละนอ ละแก้มเอ้ยแก้มเป็นแวนแก้มน้องเป็นแวนเบาความใดกะให้แม่นความเจ้าเบิดสาสนุกหาสนุกหุ่มเส้นโลดตามใจ เห็นอยู่ไสในอีกจะเว้าผีกเว้าแว่อยู่น้ำทรงน้ำเจเว้าให้มันคักคักเว้าให้มันสมมักสมมาสมหมายคอยย่านเจ้าไหลตายเด้อคันบ่ให้เว้าสาธุธรณีเจ้าพื้นแผ่นบาดาลให้มาเป็นพยานให้กับผู้ขาอีใดเว้าไผว่าบ่เป็นความจริงให้มันตายเป็นเล้งเป็นงูเป็นเงือกให้มันพ่อย่าให้พ่อค่อยเสียกน้ำหมูน้ำฝูงให้ย่อมพี่บันจูงไปลงหน้าโลกแห่งสับเหล็กสมปกมาใหญ่กัด ผู้ใดตัวบ่ดีให้มันเบาความสัวมันตายซ้ำ โอ้ยน้อ ลาเอ้ย สวยแล้ว แล้วแม่นว่าเด้อนายจังมาฟังความเบาเพิ่นนั่นว่าเพิ่นดีหาขายคนขายหีให้พวกฟ้าลังพากันเฝ้ากันฟังขูดคิ้วเขียนตาได้เงินเดียวเอามาสั่งเฮือนสั่งบ้านออกจดว่าขี้ข้านเบ่งหอนทั้งเอวไปเฮ็ดสู่แนวคันหวยของคนจนตาเหลือกตาสนผ่านว่าผีตายจังแม่นสะนุขายมูลดื่มของแม่จังแม่นสะนุกแย่กลางคำกลางคืนจังแม่นสะนุกปืนกลางเว้นกลางเวียงจนบาดยังบ่เทียงเสใส่เสขัวเหลียวเบิ่งตุดเบิ่งตัวเราจอยปาดหมาเหือนอดสาเพียนสาสู่ขายหูไปตามศาสตร์หาขายบาทแม่เลี้ยงขายเกียงรถบ่ยังหาขายหนังขายศีลพอได้กินกุ้มปากหาขายดากนำคนบาดีล้นลื่นไส้ความปากเขายิงไล่ให้กลัวยาพิษบ่คิดความเสียหายไฟตะกุนพงเสือเสียปากเพนี่เข้าไทยเฮาพ่อแม่มาบ่คิดเบิ่งแน่ล้มปากเร็วกะเป่าคุมย่องแต่ตูเศร้าสานางยาโมพี่บ่งึดพ่อเม็ดให้ฟ้าเด็ดหัวสาถ้าพี่ยินดีด้วยบ่อยากรวยบ่เขือเจ้ามาบ่ไปน้ำเขาสิเบาหยังซื้อซื้อหรือหักพี่น้องเจ้าให้เขาทื่นแต่โดนได้เงินย้อนขายคนมีลงเรื่อยลงสีได้เงินนำขายหีมีรถยนต์จักคันอีหาได้เหือแล้วมาบ่อายขี่แขวย่อตัวหุ่มหมูพวกฝรั่งเอ็นดูสงสารชาติพัดเนอเขาก็เลี้ยงสัวเข้าเพิ่นผัดผ้ากันเฝ้าตาปีตาลานเลยประจานคนไส้บาเขาเป็นบาตัวเป็นหมาเต็มที่หาขายคนขายหีให้เทบ้านเขาซาลูกอีตาอันนั้นลูกอีนายอันนี้เขาสี่นายหลังอ้อละนอ